สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนำกันและกันครับผมสำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่ง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาไหนมันไปวานมาเอาแนวขี้คร้านไปไวถ้าอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า <laughs> ขี้คร้านบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเนาะขี้เป็ดขี้ไก่ยังได้ใส่เป็นปุ๋ยอยู่เพิ่นว่า เบาหลายใหญ่ห่างพี่น้องครับผมเนาะ มื้อนี้มาชมกับเจ้าเทาครับพี่น้องครับเนาะหวายเท่าตัวนี้พี่น้องอุ้ยรอครับพี่น้องครับโอ้ ลูกพออีกหนึ่งโตพี่น้องครับเนาะรอรอสวยๆกันเลยพี่น้อง ร้อยสวยร้อยงามครับพี่น้องครับอุ้ยขาแข็งครับผู้น่ะ ขนข้อก็กำลังสุดพี่น้องครับเนาะปีกเปลือกหางก็เต็มหมดแล้วล่ะยังแต่ขนข้อพี่น้องอืม ช่วงนี้ก็ยังเปรียวกระเลี้ยวกระลาดอยู่เพราะว่าเพิ่งจะอัพเข้ามาครอบซุ่มไว้พี่น้องเบิ่งหน้าตาโง่เฮงรอเหลาเอาการครับเนาะบู๊ ว่าพี่น้อง ขาดหลังใหญ่สูงเงา สมส่วนพอดีแหละพี่น้อง ขาแข็งเล็บดำ อู้หูนะตัวอู้เล็บดำตัวดำอู้ตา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  คอยคอยลูกคอย เรื่องพี่น้องครับอืม หน้าตา อู้หูนะ หน้าตาอู้ สายตา น่ากลัวพี่น้องครับนอกจากยานครับ <laughs> อืมสีสัน งามแห้งครับพี่น้องอืม รอยสวยครับ โครงสร้างดีครับโครงสร้างใหญ่ปึก ปีกหนายาวใหญ่โอ้ยสมส่วนครับพี่น้อง <laughs> แต่จะเป็นได้แล้วผมพี่น้องเนาะรอไว้ก่อนพี่น้องพุ่นนะ ยืนสวดส่งองค์เอวโอ้ แต่ว่าตัวคู่กันนั่น เบิ่งงานแหละพี่น้องโอ้ บ่อยากเป็นย่ายดอกพี่น้อง <laughs> คือสิคือกันอยู่ดอกอืม โอ้ย ตัวคู่สิบ่ใหญ่ปานนี้ครับอืมคู่เพิ่นสิน้อยปานนี้นะ อ้าวฝากติดตามในกันแล้วกันพี่น้องครับ หนุ่มหมอลำซิ่งครับขอลาเพียงซ้ำนี้กันแล้วกันเนาะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม